ครับผมเอาบรรยากาศ การกราบไหว้พระธาตุผมอัญเชิญจากประเทศอินเดียเป็นของจริงของแท้เลยนะผมของ พระธาตุของพระพุทธเจ้านะครับผมก็แล้วก็เป็น พระสารีบุตรแล้วก็พระโมคคัลลานะนะครับผมถ้าพูดภาษาแบบบ้านๆตามที่ผมเข้าใจของผมเลยนะครับผมโดยที่ไม่ได้ใช้ราชาศัพท์ขออนุญาตนะครับผมก็คือเป็นกระดูกของพระพุทธเจ้าแล้วก็ ของศิษย์เอกซ้ายขวานั่นเองนะครับผมประมาณนี้ผมจะนั่งเรือไปนะครับผมประมาณนี้ผมไม่ค่อยเก่ง ในศัพท์ของทาง
อ๋อเขาถอยหลัง
ของราชาศัพท์หรือว่าของทางพระสักเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยนะครับผม อันนี้ผมก็ขึ้นเรือทางบางกะปินะครับผมหลังเดอะมอลล์บางกะปิจริงๆอยู่รามนะผมลาดพร้าวขึ้นสาย44ก็ได้นะครับผมประมาณนี้รถเมล์สาย4จริงๆจะไปรถเมล์แต่รถเมล์รอบนั้นมันเขาออกช้ามากนะผมคือรอนานมากก็เลยตัดสินใจไป เรือซึ่งไปเรือเนี่ย ก็คือไปลงที่สถานี ผ่านฟ้านะครับผมก็ ถึงเลยนะครับผมประมาณนี้ ก็จะไปเปลี่ยนเรืออยู่ที่ประตูน้ำนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นแต่เราสามารถซื้อตั๋วยิงยาวได้นะครับผมอยู่ที่22บาทนะครับผม อันนี้เราก็จะลงทำการเปลี่ยนเรือกันนะครับผมประมาณนี้ก็ ซึ่งเป็นบุญวาสนาของผมแท้ๆซึ่งปกติผมก็อยู่ศรีสะเกษแล้วอยู่ๆก็คือว่า ต้องบินเขาเรียกว่าต้องบินมากรุงเทพก็คือต้องมาเปิดห้องคือห้องเนี่ยถ้าปล่อยทิ้งไว้นานมันจะขึ้นรานะผมก็มีการ ถือโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนกรุงเทพแล้วก็เปิดห้องให้อากาศถ่ายเทแล้วก็เป็นการพักผ่อนไปในตัวแล้วก็มาลงเจที่กรุงเทพด้วยมาเยี่ยมอาจารย์แล้วก็ถือโอกาสได้เที่ยวด้วยนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ได้ทำคอนเทนต์นะผมเป็นทำในสิ่งที่เรารักนะผมก็คิดเสมอว่าการที่ผมทำการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นการส่งเสริมในเรื่องของการกราบไหว้พระเป็นการสร้างปลูกฝังให้กับ
ตั๋วอยู่กับพี่ใช่ไหม
รุ่นหลังแล้วก็รุ่นต่อๆไปแล้วก็อีกทั้งก็เป็นการไดอารี่ของตัวเองด้วยแล้วก็เป็นเสมือนกับเป็นไดอารี่ของตัวเองแล้วก็เป็น guideline ให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับผมมีอะไรสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาได้แต่ผมว่าทางเรือนี่มันจะเร็วเดี๋ยวนี้เรือพัฒนาขึ้นแล้วและอีกอย่างก็คือเรือคลองแสนแสบพัฒนาขึ้นส่วนเรือเนี่ย ซึ่งส่วนตัวผมเคยจะตกเรือครั้งหนึ่งนะเข็ดมากเลยตั้งแต่ตอนประตูน้ำ ต้องขอบคุณท่านหนึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับผมซึ่งผมอาจจะตกไปแล้วแต่เขาดึงแขนเสื้อผมไว้ได้ช่วงมีช่วงหนึ่งแต่ตอนน้ำไม่เต็มขนาดนี้นะน้ำลดกว่านี้นะคือถ้าตกลงไปคือ กว่าเขาจะช่วยเหลือผมได้ก็คงใช้เวลานานมากๆนะพอสมควรเพราะผมว่ายขึ้นฝั่งไม่ได้มันไม่ได้สูงแบบนี้คือน้ำมันต่ำลงมากๆแบบลึกมากๆประมาณเนี้ย แต่ต้องบอกว่าวันนั้นคือเวลาเรือเขามาจอดมามันจะแบบกระแทกแล้วกระเด็นออกไปซึ่งเราอย่าเพิ่งไปก้าวให้มันหยุดนิ่งก่อนแล้วค่อยก้าวเมื่อก่อนเนี่ยมันจะแบบว่าเข้าตรงไหนก็ได้เข้าออกตรงเรือตรงไหนก็ได้แต่ตรงนี้คือเขาระบุให้ว่า ทางเข้ามี2ทาง ทางออกมี2ทางแค่นั้น ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับผมประมาณนี้ อันนี้ได้บรรยากาศดูข้างหลังนะครับผม อันนี้เราก็เปลี่ยนขบวนเรือแล้วนะครับผม <coughs> ยังไงฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่3ก่อนที่จะอัญเชิญ พระบรมสารีริกธาตุไปที่ ทั้ง3จังหวัดก็คือมีกระบี่เชียงใหม่แล้วก็อุบล นะครับผมท่านใดก็ไปกราบไหว้สักการะได้ เวลาเราไปเนี่ยเราทำจิตใจให้สงบนะผมแล้วก็เขาจะมีบทสวดแล้วก็สวดตามเราทำจิตใจให้สงบแล้วเราก็สวดตามเราจะได้พลังงานที่มหาศาลมากๆเนี่ยขณะที่ผมพากย์ในคลิปอยู่เนี่ยผมยังแบบ อันนี้ใช้วิริยะญาณนะผมยังขนลุกสะท้านทั้งตัวเลยคือมันเป็นความศรัทธาเป็นพลังงานของบารมีจริงๆอะครับผมของพระพุทธองค์จริงๆที่เราได้กราบไหว้ใน เป็นการที่เรามากราบไหว้เป็นการแบบรำลึกถึงแล้วก็เป็นการสรรเสริญเป็นการที่แบบว่า หรือว่าเป็นเรียกอย่างหนึ่งถ้าเป็นภาษาบ้านๆเราก็คือเป็น guideline หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นไอดอลพูดผิดเขาเรียกว่าเป็นไอดอลของเราเนาะเป็นไอดอลว่าเราจะการปฏิบัติบำเพ็ญเนี่ยเราจะไปในทิศทางไหนมากกว่า อันนี้เราก็ถึง
ถ้าคนไม่ได้ดูแล้วนะ
ครับผมเราก็ถึง
พื้นเนาะ
ท่าเรือผ่านฟ้าขึ้นมาปั๊บเราก็จะเจอกับ วัดสะเกศราชนะผมวรมหาวิหารนะผมหรือเรียกอีกวัดหนึ่งก็คือเป็นวัดภูเขาทองนั่นเองนะผมเราก็จะเดินไปเลยครับผมข้ามสะพานลอยแล้วก็เดินตรงไปแล้วก็เจออีกวัดหนึ่ง คือวัดราชนัดดานะผมก็คือจุดวัดนี้จุดเด่นก็คือเป็นปราสาทโลหะปราสาทนั่นเองอันนี้ผมก็เดินมาลงมาตรงสวนหย่อมตรงนี้เขายังไม่เปิดให้ใช้บริการนะผมคือตอน ทางเข้าเขาจะมีป้ายว่าห้ามเข้าปรับปรุงอยู่แต่ผมเข้าอีกทางหนึ่งมันก็เลยไม่ได้เห็นป้ายเนาะประมาณนี้เนี่ยเราออกมาปั๊บก็จะเจอวัดราชนัดดานะครับผมประมาณนี้ ชื่ออาจจะยาวกว่านี้ก็ได้ผมจำได้แค่นี้เนาะประมาณนี้ ก็ จุดเด่นก็คือวัดนี้จะเป็นโลหะ นะผมก็คือเป็นปราสาทโลหะนั่นเองนะครับผมก็มีอยู่5แห่งในประเทศไทยนี่แหละมั้งหรือทั่วโลกเนี่ยก็จะถ้าจำไม่ผิดนะ นะครับผมก็คือตรงทองทองอะครับผมนะตรงที่ทองทองมีหลายๆยอดนั่นแหละคือเป็นโลหะตอนนี้คือเขาเคลือบด้วยทองแล้วนะครับผม ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปสนามหลวงกันมันก็จะเร็วถ้ารถเมล์สาย44ก็จะใช้เวลานานอยู่นะถ้าเป็น คิดว่าเกือบประมาณก็เกือบ2ชั่วโมงได้ถ้ารถติดก็เกือบ2ชั่วโมงกว่าๆ3ชั่วโมงปาไปแต่ถ้า นั่งรถ นั่งเรือพูดผิด ถ้านั่งเรือไปเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงเกือบๆชั่วโมงครึ่งประมาณนี้นะครับผมถ้าท่านใดจะไป ไหว้หรือไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุหรือว่าจะไปวัดพระแก้วหรือว่าจะไปวัดโพธิ์วัดอะไรเนี่ย ผมว่านั่งเรือตอบโจทย์คือมันสะดวกสบายคือแบบคือเราก็เดินไปเรื่อยๆครับผมออกมาจากเรือแล้วก็ไปวัดภูเขาทองทำนู่นทำคอนเทนต์จริงๆทำคอนเทนต์ไม่หมดเลยนะคือคอนเทนต์เยอะมากนะผม อันนี้มาก็คือมาศาลหลักเมืองไปวัดพระแก้วเสร็จแล้วก็ไปพิพิธภัณฑ์ในนั้นก็คือแต่ในนั้นก็คือเขาห้ามถ่ายรูปเนาะประมาณนี้ ประมาณนั้น อันนี้ก็จะขึ้นให้ดูเป็น เห็นไหม ของพระพุทธเจ้าและพระสารีบุตรแล้วก็พระโมคคัลลานะคารณะนะครับภาษาไทยผมก็ตกเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่ตกนะประมาณนี้อยู่เป็นคนไทยแต่ก็ตกภาษาไทย ก็บูชา ไม่บูชาสิไปเอาธูปเทียนนะผมก็ ฟรีทั้งหมดฟรีหมดเลยแต่อย่าลืม เป็นเขาเรียกว่าแผ่นกระดาษนะผมเป็นเขาเรียกว่าเป็นพระโอวาท ของ พระเจ้าอยู่หัวนะครับผมเป็นพระหัตถ์ที่ท่านพระองค์ ทรงวาดเขาใช้ภาษาบ้านๆแล้วกันเนาะคือท่านก็วาดน่ะวาดแล้วเขียนเรื่องราวเป็นกลๆแล้วก็ให้มาเป็นของที่ระลึกให้กับประชาชนนะผมอันนี้ผมจะซูมให้ก็จะเห็นลักษณะประมาณนี้นะครับผมซึ่งถ้าเป็นพระสงฆ์พระนะครับผมก็จะมีสิทธิพิเศษก็คือขึ้นไปข้างบนแล้วก็เดินอ้อมข้างบนเนี่ยให้ได้เห็นอย่างใกล้ชิดเลยนะผมแล้วก็ หลายๆอย่างเพราะว่าเนื่องด้วยว่าก็คือ เนาะเราก็อยากเห็นใช่ไหมล่ะก็ พระสงฆ์ก็คือก็มีกายสังขารมีเลือดเนื้อมีสภาวะจิตเหมือนกันใช่ไหมล่ะก็อยากมีการกราบไหว้อยากใกล้ชิดนะตาม พระพุทธองค์เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ซึ่งข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นแบบ มีทั้งผู้หญิงผู้ชายว่าปะปนกันไปนะผมเพราะว่าพระสงฆ์เดี๋ยวจะอาบัติเนาะประมาณนี้ก็คือให้อยู่ข้างบน คนเยอะมากนี่ผมไปช่วงบ่ายๆผมจะไปช่วงบ่ายๆบ่ายโมง 13 นาฬิกา 14 15 ไปนี่กำลังคนกำลังแบบเนี่ยกำลังโอเคอยู่ยังพอเดินได้อยู่แต่พอผมไปไหว้ศาลหลักเมืองไปพระแก้วมากลับมาประมาณ5 โมง4 โมง4 โมงครึ่ง5 โมงคนแน่นกว่านี้นะผมไม่มีที่จะเดิน ไม่มีที่จะเดินนะครับผมแน่นมากๆแล้วตอนค่ำคิดดูจะอลังการขนาดไหนคิดดูสินี่แค่วันเสาร์นะผมถ้าวันอาทิตย์จะอลังการงานสร้าง นะครับผมประมาณนี้ ก็เป็นโอกาสที่ดีของผมก็ต้องสาธุแล้วก็อนุโมทนากับพี่น้องทุกท่านนะผมก็ นะผมเป็นการกราบรอยนะครับผมเป็นเสมือนเป็นไอดอลเป็นเสมือนกับเป็นการยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับพระพุทธศาสนาของเราแล้วก็ทำให้สภาวะจิตของเราแล้วก็พาลูกหลานไปนะครับผมประมาณนี้มันเป็นการรวบรวมพลังงานที่ดีเป็นการร่วมความศรัทธาของพระพุทธศาสนาแล้วก็หวังว่าพระพุทธศาสนาจะสืบ ของศาสนาพุทธจะสืบทอดต่อไปรุ่นสู่รุ่นนะครับผมก็จบเพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับฝากคลิปต่อไป